วันนี้มาดูหนัง 16 มม.มิตรชัยบัญชา ปี 2509 หนังที่ใช้ชื่อนางเอกเป็นชื่อเรื่อง ก็คือชื่อเรื่องดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ก็คือคุณพิสมัยวิไลศักดิ์ คุณภาคก็คือพระเอกมิตรชัยบัญชา หนังเรื่องนี้สร้างโดยนพรัตน์ภาพยนตร์โดยคุณนพรัตน์ศศิวิมลรักษ์เป็นผู้สร้าง ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณสมควรกระจ่างศาสตร์ เข้าฉายครั้งแรกที่ เอ็มพาย เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2509 และนี่ก็เป็นฟิล์มหนังที่พวกเราพบเหลืออยู่เพียงม้วนสุดท้ายม้วนเดียวนะครับ เป็นม้วนจบนะครับ ความยาวก็ 17-18 นาทีเท่านั้นเอง เดี๋ยววันนี้จะฉายให้ดูให้หมดนะครับ แต่ว่าต้องทำภาพให้เร็วขึ้นหน่อยเพื่อที่จะล่นเวลามา คุณบุษรานฤมิตนะครับ อยู่ซ้ายมือนางเอกพิสมัยวิไลศักดิ์ บุษรานี่เป็นแม่ของดาวพระศุกร์คนนี้แหละครับ แต่ว่าคุณพิสมัยนั้นยังไม่รู้ว่าคนนี้เป็นแม่ นี่ครับ คุณชฎาพรวชิรปราณี มิตรชัยบัญชาเป็นคุณภาคนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ หนังเรื่องนี้ตอนได้ฟิล์มมานี่ไปได้บทพากย์มาจากอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ก็เลยเอาบทพากย์มานั่งดูๆนะครับ 17-18 นาทีผมก็พากย์ฉายไปแล้วนะครับ ที่โรงหนังของหอภาพยนตร์ แล้วก็เอามาลง YouTube ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางฉากนั้นต้องตัดออกเพราะไปใส่เพลงบรรเลงที่ติดลิขสิทธิ์นะครับ วันนี้ก็เลยใช้วิธีฉายแบบบรรยายนะครับ นี่ต่อว่านะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นหนังรุ่นแรกเลยนะครับของดาวพระศุกร์นะครับ คุณพิสมัยแสดงเป็นดาวพระศุกร์รุ่นแรกนะครับ เวลาบทเกรี้ยวกราดอย่างนี้นะครับ มิตรชัยบัญชาจะแสดงค่อนข้าง เรียกว่าได้ดีเลยนะครับ ดูครับ จะตบแต่ก็ไม่ตบนะครับ พิสมัยนั้นชีวิตใครก็รู้นะครับ ดาวพระศุกร์ชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ ดาวพระศุกร์กับดอกโศกนี่ดูไปดูมาบางทีก็ <laughs> เรียกว่าสับสนกันได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับไปเปิดร้านดอกไม้ ผู้พิพากษาครับคนนี้คุณถมวิศวชาติ รับจะเป็นคน <coughs> ดูแลดาวพระศุกร์สวมแหวนมั่น โดยที่ไม่รู้นะครับว่านี่เป็นลูกสาวของตัวเอง คุณบุษราเห็นเสร็จแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงล่ะครับเพราะตัวเองทิ้งเขามา เอ้ย เขาทิ้งเธอไป แต่ว่ายังไงก็ต้องบอก พี่สมัยนี้ก็ไหนขอดูแหวนเห็นไหมครับ พิสมัยนี้ในเรื่องนี้ดาวพระศุกร์นี่ขยับฐานะนะครับ เพลงมิตรชัยบัญชาเปิดร้านดอกไม้ <laughs> นึกถึงสมัยก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ ดูแล้วสนุกสนานนะครับคนสมัยก่อน พิสมัยกับบทแบบนี้ถนัดนะครับ บทที่พูดจากระทบกระเทียบ ค่อนขอดเขา ดูครับ เสียดายนะครับ ฟิล์มเหลือมาแค่ม้วนเดียว ไม่รู้ไปหลุดอยู่ที่ไหนนะครับ บางทีได้มาม้วนเดียวเราบอกเสียดายแล้วเรื่องอื่นไม่เหลือสักเฟรมเลยนะครับ ไม่มีเหลือจริงๆ ผมเคยอธิบายแล้วนะครับว่าเห็นไหมครับฟิล์มหนัง16 มม.นี่ ถ้าไม่ทิ้งฟิล์มอย่างเดียวนะครับก็จะอยู่ทนเอามาฉายได้ นะครับ แต่ว่าเพราะว่านี่คุณชุมพรเทพิทักษ์นะครับเข้ามา เป็นคนของคุณทมวิศวชาติ มาดูฉากท้ายๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตัดนะครับมันมีแค่นี้จริงๆฉากที่ คุณบุษรา มาทำความเข้าใจแล้วก็จะมาบอกความจริงว่า ผู้หญิงที่ ไปมั่นด้วยนั้น เป็นลูกนะครับ คุณทมวิศวชาติ คิดว่าเขาอิจฉานะครับทีแรก คุณพิสมัยนี่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่านี่คนนี้คือพ่อ ตอนนี้แหละครับที่จะได้แอบได้ยิน เขาคุยกัน ถึงรู้ว่า นี่คือพ่อคือแม่ของตัวเองนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเกลียดแม่นะครับ แม่เอาตัวเองไปทิ้ง ยังไม่หายเจ็บใจ พ่อเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับตอนนั้นเป็นหนุ่มนะครับ มีเหตุจำเป็นนะครับต้องทิ้งลูกนะครับ ทีนี้ก็จะมาดีกันตอนนี้แหละครับ หนังชีวิตแบบนี้ ถ้าเป็นหนังดังๆนะครับถ้าเป็นหนังที่เป็นนิยายหรือเป็นละครวิทยุดังๆนี้ คนจะติดนะครับคนจะถามหา บางทีมีแค่นี้ก็โพสต์แค่นี้ไปนะครับ ถามหาว่ามีฟิล์มอีกไหมมีหนังอีกไหมมันไม่มีนะครับมันมีแค่นี้จริงๆนี่ถ้าพวกเราไม่ออกตามหาฟิล์มหนังก็จะไม่มีหนังเหล่านี้ดูนะครับให้ท่านสังเกตดูนะครับว่า หนังที่ลงไว้ในช่อง YouTube ชุมทางหนังไทย บางท่านบอก ดูตรงไหน นี่มิตรชัยบัญชามากับคุณ ชฎาพรวชิรปราณีนะครับ คืออย่างนี้นะครับบางทีผมลงหนังเรื่องนี้ไปแล้วท่าน เขียนถามมาว่ามีเรื่องนั้นเรื่องนี้ไหมนะครับ อยากแนะนำดูนะครับว่าเบื้องต้นก็ ท่านอยู่ในช่อง YouTube ชุมทางหนังไทยแล้วก็ มันมีระบบพิมพ์ค้นหาในช่องนะครับ นึกถึงหนังเรื่องอะไรลองพิมพ์ดูนะครับถ้ามีก็จะเห็นนะครับเห็นชื่อหนังอยู่ นั่นแหละครับง่ายๆเลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการค้นหาในช่องนี้ง่ายนะครับพวกผมไปค้นหาฟิล์มหนังตามต่างจังหวัดนี้ยากกว่านะครับ ฉะนั้นก็ มีโอกาสใช้คำค้นง่ายๆนะครับ เป็นพ่อเป็นลูกกันนะครับฉากนี้หมายความว่ายังไง นะครับ คุณชฎาพรนี่พอรู้เป็นพ่อเป็นลูกกันนี่ จะเริ่มหึ่งแล้วนะครับเพราะว่ากลัวพระเอกเนี่ยจะไปรักกับคุณ พิสมัยวิไลศักดิ์นะครับตัวเองก็จะชวดไปนะครับ นะครับฉากนี้ พิสมัยหนีเลยนะครับ ขอตัว ทีนี้คุณภาค ใช่ไหม มิตรชัยบัญชาก็มาปลอบ พิสมัยนะครับ รู้นะครับว่า เป็นชีวิตที่ ระหกระเหินลำบากลำบนมาเหลือเกินนะครับก็ต้องมา นั่งปลอบนั่งอะไรกันนะครับ แล้วนี่คุณธมวิศวชาติก็พระเอกเก่าเหมือนกันนะครับเป็นพ่อก็ เรียกว่า มาทำความเข้าใจกับลูกนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ คร่ำครวญถึงชีวิตของตัวเองนะครับ มิตรชัยบัญชาก็จะรู้นะครับว่า เป็นอย่างไร ทีนี้ก็ สุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้แหละครับ จะตกลงกันอย่างไร คุณชฎาพรนี่ <laughs> ดุนะครับคุณชฎาพร เป็นนางร้ายเป็นทั้งนางยั่ว วิ่งตามไปครับรถเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าตอนเกิดอุบัติเหตุนั้นฟิล์มไม่มีนะครับก็ นอนป่วยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อหาดาวพระศุกร์นะครับ เพื่อหานางเอก ผู้ที่พยาบาลก็คือคุณ บุษรานฤมิตนะครับแม่ของนางเอก จริงๆก็เกี่ยวข้องกับ พระเอกด้วยนะครับ เป็นเหมือนญาติกัน คุณสาหัสบุญหลงหรือว่าคุณพฤหัสบุญหลงนะครับอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตามง้อกัน ฉากจบครับ นี่ มาง้อกันตรงนี้แหละครับ แล้วก็จะมี ดาวตลกแทรกเข้ามานิดหนึ่งนะครับตัดสลับ ก็เรียกว่า จบเรื่องแต่ว่ากระท่อนกระแท่นนะครับ ตอนที่พากย์เสียงก็ต้องพากย์ช่วยไม่งั้นคนดูก็จะไม่เข้าใจ ประมาณ17นาทีนะครับนี่ทำให้เร็วขึ้นก็จะเหลืออยู่ประมาณแค่9นาทีเศษๆหนังเรื่อง ดาวพระศุกร์เมื่อ59ปีที่แล้ว ก็จะหมดอยู่เพียงแค่นี้นะครับ